ตีหนึ่งนะ ผมลงตู้จี้นะ
Let's go over there.
เฮ้ยเคี้ยมันยัดผมวะ
แยกอะถ้าแยกมันจะยัดเลย
ใกล้สุด
รอดปะ กำลังไป
ไอ้เคี้ยเก็บ อะไรนายไม่ติดด้วยสัตว์เอ้ยหายแล้ว
เก็บอะไรไม่ติดเลย ปืนก็ไม่ติด
มองหน่อยดิ
ดูอยู่เลย
16วิมี 16วิมีสโมกอะ
หมอหนึ่งหมอหนึ่ง
ซ้ายโดนสแนร์คุณซ้ายมือคุณไหนปะ
มันติดเก็บหนึ่งเลยสวย
ไอ้เหี้ยมันขาดไปหรือเปล่าเนี่ย เรียบร้อยผมค้าง มาละมาละ
ไปหมอนั้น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 
ผมกำลังเดินขึ้น
เขาเลือดหมอจะตายหมอจะตาย ฟังมาตัวท้ายตัวท้าย
วิ่งอยู่ฝั่งเนี้ย
กระสุนไม่มีแล้วว่ะ
ไปมามา
ได้ผมเล่นได้มาละกระสุน
หนีอ่ะ
หนีละฝั่งนี้ เขาเลือด ทันไหม
ไรเลย
ตาย
หมอดึงเลย ดึง
เฮ้ยปล่อยมาผม ปล่อยเรามาลง
โดนสแนร์นะ
หนึ่งหนึ่งแดงหนึ่ง
อ๋อผมปั๊ม ข้างล่างมีตัวนึง ข้างล่างมีตัวนึง ผมเอาข้างบนก่อน
หน้าบ้านหน้าบ้าน
เราแตก
ไปกันได้
ข้างบนน็อกเหลือข้างล่างตัวเดียว
หน้าคนนั้นอ่ะเจ็บนะเจ็บนะเจ็บนะ
ตาย
ขวาหนึ่งขวาล้มขวาล้ม
บอลลิสติกเก็บบอลลิสติกเข้าเลือด
โอ้ แอดเจอกับผมโอ้โหแอด
เหลือหนึ่งบอลลิสติก
โอ้ยแอดก่อนแตก
น็อก
งานคนนั้นแอดอยู่กับผมข้างบน ปั๊ม
กำลังไปเลย
มันปาดาบ
บน
ตีใหม่มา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 
ผมกำลังแดดออก
damage ไอ้เหี้ย
ระวังโดนเซอร์ไพรส์นะคุณ
มันน่าจะมองฝั่งนั้นกันหมดอ่ะโอ้ยเชี่ยรู้ได้ไงอ่ะ
นั่นไง มันได้ยิน
พี่สองอัน
ก็แตกจิบบี้อ่ะ
ตีนี้มึนอยู่อ่ะ
แอด
ก็แตกสองเล่นได้นะ เจ็บสองละ
ผมเอาบัตรเท้านะผมต้องเป็นบัตรเท้านะ
มันมีอีกตี้ใกล้เรานะ
โอเคผมยังไม่เข้า
ไม่มันมีตี้ยิงอยู่คนละฝั่งบ้านเราเข้า
เฮ้ย ปี155
ผมไม่ได้เข้าผมบัง
อุ้ย
เขาเลยตัวนึง
รู้ดีอะบัตรเท้า
แอดไปหลังด้วยรถหลังแล้ว
ไอตัวหลังน็อกแอด
Like a rat in a trap. Down an enemy.
อาเท้าหน้าผม
I've been down.
ก็แตกเขาเลือด สวยครับเหลือตัวท้าย
โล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 
ปั๊มก่อนปั๊มก่อน
โลโลโล
เหลือจีบีตัวเดียว
มาแล้วเจบี้ ลงให้
สวย
ตีสุดท้าย
วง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 
ไปเลยคุณ เอาชีวิตรอดเลยฮะ
ปืนละแม็กเดียว ไม่เหลือที่ไฟเรา ต้องรีบเล่น
1v3 ไปคุณ
ปืน แม็กเดียว30 นัด
เอาดิ
เฮียโคตรเอา
ไอ้เหี้ยเอ้ยคือพี่
โลตั้งหนา
อยู่ว่าโอ้
เราแยกกันอยู่นะ
จะไปไหน
โอเคสวย
โอ้ยเชี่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 ยผมโลกผมโลก
ก็แตกเขายิงคุณอะ เดินมาเดี๋ยวซ้ำให้
มันเราไม่ตัวนึงแล้ว
ผมพยายามจะซ้ำตัวล้ม ซ้ำไปละ
เอาปะผมตีแล้วนะ
เอา
มันจะสไนปะ
ข้างหลังมีตี้หนึ่งนะ
โดนไฟโดนไฟโดนไฟ
ข้างหลังมีตี้หนึ่งนะ
โดนตัวแตกพี่ตัวแตกตัวแตก
โดนระเบิดเดี๋ยวระเบิดอีก10 damage ไอ้เหี้ย
นี่เอาไปหลังโน้นเอาไปหลังโน้นเอาไปหลังโน้น
นี่หลังบ้านหลังบ้านมันในนี่อยู่
ปั๊มอยู่
อุ้ยเหลือหนึ่งเหลือหนึ่งเหลือหนึ่งเลยแอด แอดเหลือหนึ่ง
ข้างหลังไว้ไอ้เหี้ย ไปช่วยเพื่อนก่อน
เหลือหนึ่ง ไอ้เหี้ยไม่ตายมันปั๊มเสร็จแล้วคุณ
โอ้
พาไปแล้วไม่ใช่หรอแอดอ่ะเนี่ยผมล็อกแอดเนี่ยขวาเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เสียดายจัดเลย
อ้าวเหรอ ก็มันแดดใส่หน้าผมเลยเมื่อกี้คนละตีมั้ง
แป๊บนึงนะหนึ่งวิมาโดนมาโดนมา
ใช่ครับ
หมดแล้วคุณเซลผมสองอันสุดท้ายแล้ว
คนเดียวป่ะวะข้างหลังอ่ะ
ตัวเดียวที่มันนั่นแหละ
เลือดเลือดเลือด
กระตุกอะไรวะ
เอาไอ้เหี้ยเนี่ยเอาไอ้เหี้ยเนี่ยหมอเนี่ย
โอเค
มันติดจะมาแล้วพี่ครับ
ผมโคตรกระตุกอะไม่รู้กระตุกอะไรเมื่อกี้
อันติอันติมา หมอใช่ปะ
Repairing damages.
นะครับ
บินไปไหน
ลงล่างพี่เนี่ยมันบินลงทางเนี้ย
นี่คนนี้
Target spotted. Far off.
แววมาสอง
New kill leader.
บ้านนี้คนนึง
Surely you can take the title from them. The champion fell.
เอาเลย
They did not deserve the title.
น็อกเลย
Bound by my hand. Tearing away. I'm under fire.
เอ้ยนัดเดียวทำไมยิง damage ไม่ขึ้นเลยแล้วกูตายไอ้ควาย
และ
ที่เธอเลือกเขา
ข้างหลังยิงฟรีจัดคุณ ข้างหลังกองกับแตก
เอา
Reloading.
พี่หนีแล้วมั้ย
ระวังหลังระวังหลังระวังหลัง
ข้างหลังกองกับแตกข้างหลังก็แตกข้างหลังก็แตกยิงหลังให้อยู่
คนนั้นคนนั้นออกคนนั้นออกคนนั้นออก
ออกเลยนะ
โอ้
I'm under fire. Tearing through reality. Shields are depleted. Recharging.
ลอยปะคุณ
ไม่ลอย มันหลายมุมอ่ะ
แล้วมันไม่เล่นกันเลยนะพอเราเล่นมันไม่เล่นกัน
ไอ้หน้า
I've secured the banner.
อะไรวะ
แบบ ภาพหายไปหนึ่งวิภาพหายไปหนึ่งวิอย่างเงี้ย
Excellent. I am at max level.
เป็นแค่ตาเนี่ยก่อนอันนี้ก็ไม่ได้เป็น
I have sharpened my skills.
เดินลงมาแล้วพี่
เนี่ยคราฟอยู่คราฟอยู่
ไล่กันอยู่
คราฟอยู่
Target spotted far
ถึงแล้วนะถึงแล้วนะ
คราฟตัวที่ผมคราฟอ่ะ
นุ่มมากเลยพวกมันอะ
ได้มา น้องหนึ่งเหลือหนึ่ง
เฮ้ยเหลือหนึ่งเลยตัว
เข้าเลือดอีก
มันน็อกเลย
โอ้โหเหลือหนึ่งไอ้เหี้ยปั๊มทันคุณ
Throwing frag. Reloading.
ก็แต่อีกรอบหนึ่ง โดนระเบิดอีก40โอ้ไอ้เหี้ย
มันโดนตี้ฝั่งนู้นปิดมานะเดี๋ยวเราจะออกวงกันไม่ได้นะมองขวาไว้กันไม่มองขวาไว้ก่อนมองขวาเผื่อขวาไว้ออก
ออกได้ออกได้ เอ้ยเน็ต โดนอีก101
One less enemy.
เห็นปะ
เผื่อขวาไว้ออกแค่ได้ละ
จะเล่นไหมหรือจะออกหรือเอาไง
เล่นกันแล้วกันกัน
โอเค
ไม่มีของเล่นแล้วต้องเล่นต้องเล่น
ผีเจ็บ ผีเขาเลือดอะ ผีน็อกผีน็อก
สวย ใจเย็นนะผมว่า
ชุบเพื่อน ปักปักปักหนึ่งปัก
แอด
น็อกน็อก
โอ้ยเหี้ย
สุดท้ายตัวหนึ่ง
สุดท้ายสวย
หมอจะหมอ
ที่แชมป์ที่แชมป์
เฮ้ยชุบดิ
One less enemy. Come on, get up. Don't let her get me killed.
ไอ้เหี้ย แอดแม่งแดดแบบโคตรหล่ออะไรเงี้ย
80ไอ้ตัน เด็ดบล็อกปะ
One moment.
ยังอยู่นะ
I'm crafting.
อยู่
มีเดดบล็อกอยู่
ผ่าแก๊ปมาผ่าแก๊ปมา
มันเรียกที่ชุบ
Respawn beacon there.
แดดมา
Target acquired.
เอาต่อยพลาดนะ
ผ่าเจ็บผ่าเจ็บ
น็อกน็อกน็อก
เดินสวยสวย เข้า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 เจ็บหมดแล้ว
No way.
ผ่าซากมากนะ ผ่าหน้าผม
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
โอ้ยเจ็บมากนี่ฝั่งนี้เจ็บ มีในเกาะนะ
เจ็บเจ็บหนึ่ง
สวยเจอโรบ้า
จะแตก
สวย
Come on, get up. Don't let her get me.
มันเคาะกันอยู่สองที่สุดท้ายวิ่งขึ้นได้เลยไม่มีคน
ที่เหลือซองที่เหลือทิ้งกระสุนซองที่เหลือเก็บระเบิดทั้งหมดเลย
เดดบ็อก
เอา energy ปะมีใครเอาปะ
เอา
ไม่ได้ใช้
หน้าผม
ถือไว้200กว่า คุณนันใจเย็นคุณนันใจเย็นไม่ให้มันเล่นกันก่อนให้มันเล่นกันก่อนเราโล่งมากเลยอะไม่อยากเดินขึ้นไปเลยวะ
รออยู่รอ
ฟิวติดดิ ถ้ามีคนล้มแล้วค่อยเข้า
อืม นี่มากลับลงมาก่อนได้ปะแล้วค่อยปาดดาบขึ้นไป
ก็ไอ้ยไม่พี่อยู่นั้นอ่ะได้ปะผมว่าได้นะเว้ยพี่มาพี่มาพี่มา
ไม่
โอ้ยกูจะฟังใครดีวะ
ไม่คุณนันต้องเป็นคนพาเข้าไง
เอาตามมาตามมาตามมาพี่ตรงเนี้ยน่าจะเข้ามาละเออเราขึ้นตรงนั้นก็ได้ ค่อยๆไหลไปค่อย
ผมเปิดน็อกให้หนึ่งเนี่ย นี่จะปั๊มเสร็จพอดี
ไม่ถ้าเรายิงมันจะไม่เล่นกันไง เข้าใจปะนี่ไงมันไม่เล่นกัน
ๆอ๋อพี่พอยังไม่ต้องยิงดิ
โอเค
โอ
ใช่ถ้ายิงมันไม่
โทษที
้
เล่นกันเรามันจะเป็นเกมยื้อ
น็อกหนึ่งละน็อกหนึ่งละ ash ยิงน็อกนะเมื่อกี้
รอรอ
ดับมาดับมา เอานี้นะขวาขวามานะ ขวาสองพี่เล่นเลยด้วย พี่หน่อยนะพี่นะ ดับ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 
Bound by my hand.
ไปที่หาแล้ว
โอ้
ดับนะดับนะดับนะดับมาดับมา
ย บอกแล้วอย่าเพิ่งไปยิงปล่อยมันก่อนทีมมันกำลังจะเล่นกันมันน็อกไปแล้ว
คือเมื่อกี้ผมไม่รู้จะฟังใครเลยอ่ะคุณจริงๆนะ
ผมแค่ให้พี่เดินมาเฉยๆแค่รออ่ะเพราะมันใกล้กว่าไง
เออผมก็จะกลับไปแล้วแล้วคุณอีกคนนึงบอกว่าไอ้เราอยู่นั้นอะไรวะ
ไม่เพราะว่าคนพาเข้าได้คนเดียวคือคนดันไงที่ไม่ให้เข้าไปก่อน
ตรงนี้ก็เล่นได้ปะ ยังก็ยังไง แบบ
Taking hit.
พี่พอนี้พี่พอคนนี้มันยิงไม่ได้นะ
Recharging shields.
ไม่ได้ไม่ได้
รอ
ล็อกสองละ
น็อกละ
อันนี้มันซ้ำ เอ๊ะเห็นปะ
Not so. Let's regroup here.
ขึ้นบ้านข้างบนตัวนึง น็อก มีติดปะ
ไม่มี
น็อกสอง
ขวา ขวาปะ
แอดล้ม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 
ลงไปลงไป สวย แค่นี้
คุณบอกว่าตอนนี้แชมป์แล้วแชมป์จริงว่ะที่คุณทีบอกอะ
ไก่
เฮ้ยเกือบ 400
เอาเว้ยเอาเว้ย